ชวน Search ชวน Talk
ชวน
Search ชวน Talk
ชวน Talk Search ชวน Talk
Search ชวน Talk
โอเคฮะ Search ชวน Talk Special ของเราตอนนี้นะฮะอยู่กับ สี่หนุ่มนี่ด้านหลังเลยทุกคนจากซีรีส์ฮะมีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะฮะ My Engineer สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ถึงเลยเพราะว่าคนเยอะมากเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนหน่อยฮะ
สวัสดีครับปอยนะครับ
คูเปอร์ครับ
อินทัศน์นะครับ เชนครับผม
มาจากซีรีส์เรื่อง
My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียยังวะ
My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะครับ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่กันฮะทั้งสี่หนุ่ม
ก็วันนี้ก็มาเดินเที่ยวงานครับมาดูครับ
มางาน Last Idol Thailand งานแถลงข่าวเรารู้เราแบบเป็นแบบสายโอตาบ้างไหม
ใช่ครับ ผมเนี่ยพอติดตามอยู่ครับ เพราะว่าผมเคยดูพี่ๆวง
อืม
BNK ครับ แล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาร่วมงานงานนี้ครับ
อืม อ่ะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
บอกเปล่า
เออแล้วเราคูเปอร์ยังไงงานนี้
ครับก็จริงๆคือมาเนี่ยก็คือมาดูด้วยมาดูของสวยๆงามๆบ้าง
มา
ครับ
อ่ะอย่างนี้ด้านนี้บ้าง
ครับผมก็ดีใจครับที่เขาแบบว่าเชิญพวกเรามาร่วมงานด้วยเพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรที่แบบเป็นมิติใหม่ของไทยด้วยครับ
อืม มาถึงคนสุดท้ายกดดันสุดแล้วยังไงฮะ
ก็ปกติผมไม่เคยมางานนี้เลยอันนี้เป็นงานแรกนะครับที่แบบได้เจอแบบไอดอลอะไรอย่างนี้นะครับก็มีแต่คนน่ารัก
เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูบรรยากาศภายในงานอีกทีว่าจะมาในรูปแบบไหนอ่ะอยากเห็นอะไรใน
ใช่ ใช่ครับ
Last Idol Thailand ฮะคูเปอร์
ก็จริงๆสำหรับ Last Idol Thailand นะครับผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันจะต้องมีอะไรดีๆแน่เลยเพราะว่าความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยพอมาเป็นไทยแล้วผสมผสานกันเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดน่าจะแบบมีอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็แบบน่าติดตาม
อืม อ่ะแล้วผลงานพวกเราตอนนี้ทั้งสี่หนุ่มมีอะไรกันบ้างฮะ
ก็จบไปก็เป็น The Series My Engineer นะครับ แล้วก็ต่อไปกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็คือกำลังจะประชุมกันแล้วเร็วๆนี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับพวกเราสี่
สี่คนเลยแอบ spoil นิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่ โอ้อันนี้แอบ spoil เหรอครับ
อ่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะได้เห็นพวกเราเนี่ยในมุมใหม่นอกจากซีรีส์ My Engineer
คำว่ามุมใหม่คือด้านไหนอ่ะถามวันนี้เลยมุมใหม่ยังไง
จริงๆแล้วผมยังไม่ทราบเลย
อ่ะคูเปอร์ยังไงยังไงเนี่ย
ไม่คือจริงๆคือจริงๆจริงๆคือเป็นมุมใหม่ๆของพวกเราคือก่อนหน้านี้ก็จะเห็นใน character ของแต่ละคนแต่ละคนว่าเป็นยังไงแล้วก็ในซีรีส์ว่าเป็นยังไงทีนี้เราจะได้ไปเห็นกัน
อืม
บทอีกหนึ่ง
อ่า
พลิกบทบาทใช่ไหม
ใช
ใช่
่
น่าติดตามมากสามารถติดตามแบบข่าวสารได้ทางด้านไหนบ้างฮะสำหรับ
ก็ติดตามได้เลยนะครับที่ Tripation นะครับทาง ซาแกบแล้วก็พา The Series My Engineer
เรียกได้ว่าเป็นผลงานใหม่ที่จะแบบว่ามาในรูปแบบใหม่ๆผลงานด้านตัวเองบ้างแต่ละคนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างฮะ
ใช่ ก็ตอนนี้จริงๆกำลังรอเปิดกล้องของภาพยนตร์อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเพราะว่าหยุดไปจากช่วงที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยมีการชะลอกันนิดหน่อย
ทางด้านนี้มั้งฮะ
เหมือนกันครับอยู่ด้วยกันเลยฮะใช่เหมือนกันสี่คนเลยฮะ
อยู่ด้วยกันทั้งสี่หนุ่มก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ครับ
ไหมให้คูเปอร์ปล่อยไปว่าคูเปอร์เป็นคนที่พูดเก่งที่สุดในบรรดาสี่คนใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นคนที่พูดเก่งมาก
พูดเก่งระดับไหน
สุดยอดเลยครับเป็นผู้นำที่ดีเลยครับ
และใครในที่นี้เป็นผู้ตามที่ดี
ผู้ตามที่ดี
มีไหมใครเป็นผู้ตามที่ดี
เราก็เป็นผู้ตามที่ดี ไม่มีฮะตามทุกคนนะ
โอเคเดี๋ยวพวกเราเนี่ย5คนไปดูบรรยากาศภายด้านในกันนะสำหรับ LAST IDOL วันนี้ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวไป
เซิร์ชชวนทอล์ก
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กับห้าสาว Sweat16 นะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวนิดนึงเดี๋ยว close up มาเลยฮะแบบว่าเป็นแบบน่ารักน่ารักสดใสสไตล์ตัวเองเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะเอ Sweat 16 ค่ะ สวัสดีค่ะมิ้น Sweat 16 ค่ะ สวัสดีค่ะแอม Sweat 16 ค่ะ สวัสดีค่ะพราว Sweat 16 ค่ะ สวัสดีค่ะพาด้า Sweat 16 ค่ะ
ต้องคืนมาด้วยคืนมาด้วยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินเสียงกันทุกคนนะ สิ่งแรกที่ต้องทักเลยก็คือเรื่องของการแต่งกายในวันนี้เป็นเพลงใหม่หรือว่าเป็นการแต่งกายยังไงฮะอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เป็นชื่อของซิงเกิลล่าสุดค่ะชื่อเพลงโอไฮโอสวัสดีก็เป็นการประยุกต์ทางการเป็นไอดอลในรูปแบบของใช่เพราะว่าในเพลงนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของแฟนคลับผสมด้วยแล้วก็ชื่อเพลงก็เป็นชื่อทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยรวมกันก็เลยเอาทั้งสองอย่างมาประยุกต์ให้ลงตัวมากที่สุดสำหรับเพลงนี้
ปล่อยไปแล้วเหรอครับเพลงนี้
ปล่อยแล้วค่ะปล่อยสักพักแล้วก็ชมได้ทาง
สามารถรับชมได้ทางไหนบ้างฮะ
YouTube ของ Sweat 16 ค่ะ
มีท่าเต้นน่ารักน่ารักใช่ไหม
มีค่ะ
แต่ว่าพร้อมโชว์วันนี้ไหมได้เลยเหรอ
ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวโชว์ท่อน
ได้เลย อุ้ยทุกคนตอนนี้ฮะน้องๆ Sweat 16 นะจะโชว์ท่าเต้นเพลงชื่อเพลงนะขอถามอีกรอบนึงนะ
โอไฮโอสวัสดี
โอไฮโอสวัสดีเดี๋ยวเราจะได้ดูโชว์กันตรงนี้เลยทุกคนเป็นแบบโชว์โอไฮโอนะอ่ะ
พร้อมกันทุกคน
อ่า
5 6 7โอไฮโอสวัสดีโอไฮโอยิ้มหน่อยสิจ้าฟังสิว่าในเพลงนี้ส่งหัวใจมาโอไฮโอสวัสดีโอไฮโอเธออยู่ที่ไหน อยากให้เธอได้รู้ว่า ฉันนั้นรออยู่ออกมาจะมาพบกันส่งสัญญาณรูปหัวใจให้เธอแทนคำว่ารัก เย้
ตบมือ เพลงนี้น่ารักมากๆเลยฮะในเรื่องของท่าเต้นแล้วที่มันแบบไปกับชุดผิวๆแบบนี้เลย เป็นยังไงวันนี้เรามาร่วมงานเปิดตัวแถลงข่าว LAST IDOL ได้
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้พบกับไอดอลแล้ว
อืม
ซึ่งทุกคนก็น่ารักมาก แล้วพอ ดูรายการนี้นะคะ แน่นอนว่าจะมีไอดอล เราก็อยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และบรรยากาศของงานตื่นเต้นมากแล้วคนเยอะมาก
อืม
แบบตื่นเต้นเราอยากแบบว่าเข้าไปแข่งบ้างจังเลย
อ่า
ได้ไหมคะได้ไหมคะอาจจะได้นะอาจจะเห็นเออยู่ในนั้นอะไรอุ้ย
เราอยากเข้าไปแข่งบ้าง เอออาจจะเห็นน้องเออยู่ใน Last Idol หรือเปล่า
ใช่
แต่ตอนนี้ต้องเต้นโอไฮโยตอนนี้ไปก่อนนะฮะทุกคน
ได้ค่ะ
แต่อ่ะทางเราบ้างคนกลางเลย
ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าก็มีบางคนนะคะก็ติดตามรายการ Last Idol ของประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันของไทยก็อยากจะรู้แล้วก็ติดตามว่าแบบเฮ้ยใครจะได้เป็น7คนสุดท้ายของรายการนี้นะคะ ก็หวังว่า จะมีพวกเราบ้าง ถ้ามีก็จะดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตาม sweat16 ด้วยค่ะ ก็อาจจะมีผลงานเร็วๆนี้ให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมชมรายการ Last Idol ด้วยนะคะ
ตอนนี้ไป
ชวน
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งท่านเอ้าโอ้โหคึกคืนมาเลยนะฮะต้องเต้นนี้หรือเปล่าแบบนี้อ๋ออ้าว
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวกับเรียวตาฮะ
こんにちはどうもこんにちは
คนนิจิวา อ่ะบอกเลยว่าเหมือนได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าของตัวเองโทรศัพท์เข้าอ่ะสวัสดีครับเรียวตา
ครับผม สวัสดีสวัสดีครับこんにちはเรียวตานะครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างมางาน Last Idol บอกเลยว่าเป็นบ้านเกิดของเราด้วย
เออบังเกิดบังเกิด บังเกิด
บ้านเกิด
อ่ะบังใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นมากเนาะ
Japan
ใช่รายการนี้ซีเรียสมากๆนะครับ
ซีเรียสมากมาว่าเป็นหาไอดอลที่อยู่ที่แบบว่ามีคุณ
ก็ผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับ
บรรยากาศงานวันนี้เป็นไงครับคนเยอะมากๆเลยค่ะ
เออคนเยอะคนเยอะสนุกดีนะครับ
ตอนนี้น้องเรียวตาก็กำลังฝึกภาษาไทยเพิ่มเติมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับใช่ตอนนี้เรียนภาษาไทยเกือบทุกวันแล้วก็อ่านพิมพ์ได้นะ
พิมพ์ได้แล้วตอนนี้เริ่มพิมพ์ได้แล้วแต่ก่อนที่เราเข้ามาเนี่ยเราพิมพ์ได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้เลย
พิมพ์ ได้แล้ว ไม่ได้เลยมันเป็นเพิ่งมาประเทศไทยใช่ไหมครับโอ้ไม่ได้แค่พูดได้สวัสดีครับ
พูดคำแบบสวัสดีครับกินข้าวหรือยังครับ
สวัสดีครับ เพราะพูดไม่ได้พูดไม่ได้แบบนี้
พูดไม่ได้สวัสดีครับอย่างเดียวเลย
ใช่ก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
แต่ตอนนี้เห็นว่ากำลังจะมีผลงาน
อ๋อมีครับ
ที่จะเปิดตัวแล้วสำหรับการเป็นแรปเปอร์
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้ยเรามาเป็นผ่านตัวมาเป็นจากนายแบบตอนนี้เรามาเป็นแรปเปอร์
แต่ แล้วแต่ว่าผม ลองแปลงภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเป็นแรปเปอร์แต่เป็นแรปภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น แปลงชื่อแค่ยิ้มนะครับ
แค่ยิ้ม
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 จะเป็นแรปเปอร์แบบเป็นในยังไงต้องรอติดตามปล่อยวันไหนฮะสำหรับเพลง
อ๋อ รู้จัก ปล่อยวันไหนครับ
ปล่อยวันไหนครับ
ฮะ15 ตุลา
15 ตุลาคม
15 ตุลาคมนะครับ
ก็คือเดือนนี้ใช่ไหมเอ่ยเดือนนี้จะปล่อยแล้วต้องรอติดตามกันติดตามช่องทางไหนครับ
ใช่
YouTube หรือว่าอะไร
ช่องยูทูบครับ
YouTube บอก
แล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งถ่ายเสร็จ ถ่ายซีรีส์เพิ่ง
เพิ่งถ่ายซีรีส์เสร็จนั่นเอง
เพิ่งถ่ายซีรีส์ใช่ใช่
กับเรื่องที่มีชื่อว่า
ชื่อว่านายคายามาโอช่อง GMM ครับ
อ่ะอย่างนี้เราให้เรียวตะเนี่ยฝากผลงานเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยไหม
ภาษาญี่ปุ่นเหรอครับ
จะยังจำได้อยู่ไหมภาษาญี่ปุ่น
อ๋อシリーズの収録が終わったので、来月あたりから放送されると思うので、ぜひ皆さん見てください。แปลว่าผมเพิ่งเสร็จถ่ายซีรีส์แล้วนะครับ ชื่อนายขยามาออยเดือนหน้าออกอากาศนะครับทุกคนขอดูหน่อยครับ
เรียกได้ว่าถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วนะฮะเดือนหน้าจะทำการออกอากาศแล้วก็ต้องรอติดตามกันไป
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ที่ต้องติดตามเลยก็คือผลงานที่ TikTok
TikTok ชอบมาก
ทำไมเราชอบเล่น TikTok ฮะเรียวตะ
เพราะว่าผมรู้สึกทุกวันว่า วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมญี่ปุ่นความแตกต่างกัน
ไม่
ไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันมากใช่
ของ คนไทยกับคนญี่ปุ่นโอ้ยเหนื่อยแล้วเรียวตะ
ใช่
เรียวตะโอ้เหนื่อยแล้วนะเนี่ยอ๋อก็ต้องฝากติดตามด้วยชื่อ TikTok อะไรฮะเรียวตะ
ryotamoisture นะครับ
เรียวตะ
moisture
โอเคก็หลายๆคนคงจะเห็นแต่เราคงจะแบบได้ดูไปหลายคลิปแล้วเพราะว่ามีการ create คลิปมาหลายๆคลิป
อ๋อ edit เอง
อะไรนะ
edit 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 เอง
โอ้ตัดต่อเองด้วยอ่ะวันนี้จะมีสักคลิปไหมในงานนี้
โอ้วันนี้
อ่ะ
ถ่ายด้วยไหมครับ
<laughs> โอเคฮะต้องรอติดตามว่าจะมีสักคลิปไหมอ่ะต้อง
Search ชวน Talk
โอเคเราได้ last idol คนแรกของประเทศไทยแล้วเรียวตาท่านคนเพราะว่าท่าเต้นแล้วก็ skill เมื่อสักครู่เป็นไอดอลได้เลยเดี๋ยวเราไปชมงานด้านในกันดีกว่าฮะขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ありがとうございます。
ทุกคนฮะเรามาต่อกันเลยที่น้องข้าวปั้นและก็น้องนิสนึงสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
จากทางค่ายไหนนะฮะ
ใช่ whiteline music ค่ะ
บอกหน่อยว่าวันนี้เรามาเป็นตัวแทนของวง
วง Lady สีดาค่ะ
แล้วเราเป็นศิลปินจาก
KP Angel ค่ะ
บอกเลยว่ามาร่วมงานแถลงข่าววันนี้ Last Idol เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยได้เห็นบรรยากาศไอดอลมากมายขนาดนี้มาก่อน ก็เป็นครั้งแรกเลยของหนูเอง
อ่า
ก็ได้มาเห็นก็แต่ละคนสวยๆกันทั้งนั้นเลย แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่แบบให้เรามา
อืม
ก็เหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ คือแบบหนูก็ไม่เคยเจอไอดอลเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
เป็นการรวบรวมไอดอลค่อนข้างที่จะเยอะในวันนี้
ใช่ค่ะ
นี่เราอายุเท่าไหร่กันทำไมเราตัวเล็กจังเลย ยังเด็กๆกันอยู่ได้เลยใช่ไหม
14ค่ะ
14
ค่ะก็
อายุ14ตอนนี้แบบว่าเป็นศิลปินกันแล้วเฮ้ยตกใจอะไรกัน ตกใจอะไรกันเลย
ไม่มีอะไรค่ะ
เราแอบโกงอายุหรือเปล่า ที่จริงเรา10 ขวบใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้นะคะตอนนี้ผลงานของเรามีอะไรบ้างสำหรับวงสีดา
ค่ะ ตอนนี้ Lady สีดาก็จะมีซิงเกิลนะคะ ซิงเกิลแรกเป็นเพลงโลกที่ไม่มีฉันค่ะ แล้วก็ซิงเกิลที่ 2 จะเป็นการ feat กับน้อง KP Angel ค่ะ ชื่อเพลงว่าไปไหนได้บ้างขอบินข้างๆได้ไหมค่ะ ของหนูนะคะก็จะเป็นเพลงซิงเกิลแรกนะคะที่ชื่อว่าแช่งมั่งค่ะ
อ่ะเราสามารถโชว์สดๆตอนนี้ได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราก่อนเลยน้องนิดหนึ่ง
เอาเพลง ไปไหนได้บ้าง
ไปไหนได้บ้างเออจะได้ฟิตกันไหมอ่ะโอเค
ไปไหนได้บ้างขอไปยืนข้างๆได้ไหมฉันสัญญาไม่กวนใจ แค่อยู่ใกล้เธอก็พอ จะไม่ร้องขอเพียงแค่รอเธออยู่แบบนี้ มอบให้เธอแค่ความหวังดี สุขใจ ก็พอ ไม่อยากจะพบที่เธอ อยากจะก็มาหา ขอให้เราต้องแล้วให้เขา ใจ ใจร้าย
เป็นเพลงเต็มที่แบบว่าเราปิดกันตอนนี้ปล่อยลง YouTube แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สามารถฟังได้ที่ไหนเมื่อกี้เราฟังก่อน
ฟังได้ที่ YouTube นะคะ Channel ทัชยะค่ะ
ก็ต้องรอติดตามไปปั่นยอดวิวกันใช่ไหมเอ่ยขนาดแบบร้องสดๆยังเพราะขนาดนี้ถ้ามีเพิ่มดนตรีเข้าไปเนี่ยจะเพราะมากๆเราเรียนร้องเพลงกันมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมแบบถึงได้แบบเสียงนี้เราเก่งทางถนัดทางลูกทุ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นแนวลูกทุ่ง
อืมแล้วเราก็เรียนร้องเพลงมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เหมือนเราจะแอบแรปได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรามีสักแรปหนึ่งโชว์ไหม วันนี้เรา request ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ
ทุกวันความรักที่ฟังยากความรู้สึกของฉันไม่มีค่าทำลายกันแล้วยังมีหน้าคงเห็นแม้เธอนั้นฉันกล้ามองตายิ้มหวานตลอดทำเป็นออซอแล้วเขาก็อิจฉาฉันไม่มีหรอกรบตาแค่นั้นที่อยากบอก
อืมพอมากเสียงพอแล้วก็แรปเนี่ยโหดมากแรปเป็นไฟเลยบอกเลยว่าแสดงให้เห็นเลยว่าเด็กไทยตอนนี้อายุแค่14กันแต่ว่ามีความสามารถที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยตอนนี้เราก็เรียนอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมีคิดการแบบแบ่งเวลาไหมในช่วงนี้แบบทั้งเรียนทั้งทำงาน
ค่ะก็หลังเลิกเรียนใช่ไหมคะหนูก็จะทำการบ้านให้เสร็จก่อน
อืม อืม
แล้วก็ค่อยซ้อม
ครับ
แล้วก็มีซ้อมเปียโนหรืออะไรค่ะ
เราบ้างน้องนิดนึง
ค่ะส่วนใหญ่ก็เล่นเกม
เล่นเกม
ค่ะตอนนี้ก็เหมือนกับทำอยากทำแบบเป็นสตรีมเมอร์ด้วยตอนนี้ก็เลย ร้องเพลงมีเวลาแบบไปงานร้องเพลงก็ร้องเพลงค่ะแล้วก็เวล ที่เหลือก็จะ เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมแต่ว่าจะไป stream ด้วยไม่ใช่แค่เล่นเกมอย่าง
ใช่ใช่เป็นการ stream ค่ะ
โอเคเดี๋ยวท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานอีกสักครั้งหนึ่งทั้งคู่
ค่ะก็พวกเรานะคะศิลปินจากค่าย whiteline_music นะก็อยากจะขอฝากผลงานนะคะเป็นไอดอลที่แบบ ของไทยนะคะเป็นแบบทางไทยๆผสมผสานนะคะกับความสมัยใหม่ ก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนในค่าย whiteline_music ด้วยนะคะติดตามกันได้ที่ YouTube Channel พัชยะค่ะ ค่ะก็ฝากของหนูนะคะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะมี
ครับ
ชวนทอล์ก
นี่ผมตายจริงๆแล้ว
เหรอครับพี่
ไม่ครับ
โอ้โหตอนนี้ทุกคนอลหม่านมากไม่ทราบว่างาน Last Idol จะโอ้โห
โอ้
นี่คือเราโอ้โหสวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านนะ
โห สวัสดีครับผม
เอาแน่จริงก็คือถ่ายอย่างนี้ไปเลยครับ
ว้ายตายแล้ว
แต่เราออกได้แล้วอ่ะสวัสดีครับสวัสดีฮะเดี๋ยวให้สวัสดีทักทายชาว
โอเค
Search ชวน Talk ของเราหน่อย
สวัสดีครับผมชาวซอสชวนเทิร์ก เซิร์ชชวนทอล์ก ถูกแล้วยังไงครับผมวันนี้
ยังไง
งานเปิดตัว Last Idol ชอบมาก
ชอบมาก
ขออะไรอย่างได้ไหม
อย่างหนึ่ง
standee กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยทุกคน standee จะเป็นแบบสาวๆจาก Last Idol จากประเทศญี่ปุ่นมา
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
โอ้โหหันพร้อมกันเป็นซิทคอมเลย
คือแต่ละคนน่ารักมากแล้วก็เรารู้สึกว่าดีมากๆที่ประเทศไทยได้จัดหาการเป็นไอดอล
ใช่
ใช่เพราะว่าน้อยเขาเรียกว่าน้อยโอกาสมากๆคือความฝันของคนเราเนี่ยแน่นอนความฝันของเราเนี่ยอันหนึ่งคือนักร้อง
นักร้อง
แต่อาจจะเป็นนักร้องที่เอ้ยเราเขินอายในการเป็นนักร้องเดี่ยวดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกลุ่มเพื่อนที่มีความสามารถด้วยกันจับมือถือแขนกันมาเข้า Last Idol
อย่างเช่นแก๊งเราใช่ไหมที่ต้องมาเป็นแก๊ง
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนน้องก๊อตเนี่ยคนก็จะรู้จักกันเยอะแล้ว
ครับผม
ไลฟ์สี่ท่านนะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผมน็อตมาสายครับครับผม นี่
ผมพัดมาสายครับผม
นาน
ผมดีมมาสายครับ
ท่านแน่
ปีมาใส่ครับครับ
บ้าไปแล้ว
ต้องมาใส่ครับมาใส่ครับคืออะไรนะ
มาใส่ครับคือเราเป็นกลุ่มที่ชอบในตลกคาเฟ่แต่เรารู้สึกว่าณตอนนั้นที่ตลกคาเฟ่ดังเนี่ย
อ่าฮะ
เรายังไม่ตายจากชาติที่แล้ว
อ๋อ
ยังไม่เกิดก็ได้ไหมเรายังไม่เกิดเราเลยแบบว่ารวมกลุ่มกันเพื่อเอาตลกคาเฟ่ณยุคนั้นมาอนุรักษ์
เรายังไม่เกิดหรือเปล่า
มันเลยเป็นที่มาของเฮ้ยเราเกิดมาแบบเรามาสายอะ
มาสาย แต่เรามาสายแต่เราคุณภาพเราก็ตามมาแน่นเหมือนกัน
คุณภาพเราคับถ้วยเลยแหละ
ครับด้วยเลย
คับถ้วยคับข้างอะ
ตอนนี้เรามีอะไรช่อง YouTube ใช่ไหมฮะ
มีช่อง YouTube ครับผมชื่อมาใส่ครับวันก่อนไปเล่นจันทบุรีมีงานด้วย แม่เขาขำปอดโยกเลย
ปอดโยกเลย
ปอดโยกจริงๆคิ้วนี่กระตุกกระตุกเป็นสาวบางโพเลยขำปอดโยกเป็นยังไงขำปอดโยก
อันนี้
ครับผมคาขึ้นแล้วตอนนี้นะฮะ งานตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้
ติดอ่าน
35 ดาราโชว์
อืม
ผมนอนน้อยลิ้นเปลี้ยมากตอนนี้ แล้วก็มี ซีรีส์มั่งมีสีศพ ตอนสติลซอย3แยก2เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีพี่อุ๊บวิริยะเล่นลุงพลป้าแตนเล่นแล้วก็แก๊งมาสายครับด้วย รวมมันอยู่ในซีรีส์นี้รวมไปถึงเปิดเวิร์กพอยต์ตอนนี้ก็จะเจอก๊อต
ใน
ในรายการถ้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องแล้วก็มีรายการอื่นบ้าง อันนี้ก็จะมีที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือ
น้องคนนี้กำลังจะมีเป็นซีรีส์ครับผมจากนาดาว
ซีรีส์ เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริงพี่พูดเล่น
อ้าว
จริง
เอาเชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้จริงไม่จริง
จริงครับจริงจริงครับผมตอนนี้ก็กำลังซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจ
ใช่ไหมจริงเรื่อง อุ้ยไปอยู่ด้วยกันเพราะว่า เป็นแฟนคลับเรื่องนี้บิวกิ้นพีพีเดี๋ยวเราจะรอติดตามรับบทเป็นใครเรื่องนี้เอ้ยคนไปก่อนได้ไหม
แปลรักฉัน ไม่ใช่โอ้โหเราคุยกันก่อนสิ
อ๋อโอเค
ถ้าอย่างนี้ผมตายเลยดีกว่า แล้วก็มีรายการ
ในเรื่องรับบทเป็นใครเดี๋ยวพูดนิดนึง
ได้ค่ะ
ครับผม
เกมแจกรถ
ยังครับ
นี่ไงเราจะพูดให้
ในเรื่องนะฮะตอนนี้ก็รับบทเป็นฟิลิปครับผมเป็นแก๊งเพื่อน
ใช่
ต้องรอติดตามสำหรับแปลรัก
แปลรักฉันด้วยใจ
แปลรักฉันด้วยใจเธอบอกเลยว่าเข้มข้นมากเรื่องนี้จากนาดาว
ครับ
มีใครอีกฮะ
ต้องรอติดตามเขาด้วยว่าเขากำลังจะไปเกมแจกรถ
เกมแจกรถ
รายการดีๆที่เซิร์ชทำเนี่ยมันต้องไปดู
ใช่แจกจริงเลยสำหรับเกมแจกรถ
แจกกันให้ฟาดวันก่อนพวกผมไปมา
ได้ไหม
ได้รถกลับมา
รถเก๋ง
รถบังคับ
นี่
นี่เป็นไง
ชิบหายใส่ถ่ายแล้วพรุ่งนี้ไปจะได้ไหม
คู่นี้ไปต้องว่าได้อย่างแน่นอน
ได้รถ
ได้ความหา
แต่รถได้ไหม
รถอาจจะเป็นรถดีที่ได้กลับมา ใช่
เป็นรถดีจากกองแม่ครัวที่เหลือ
รถดี ใช่ส่วนสองคนนี้ก็จะเป็นอยู่ในมาใส่ครับ
เลยหยิบกลับมา ครับ
เพิ่งไปเกมแจกรถมาเหมือนกัน
ใช่
คือรายการดีๆของเซิร์ชเนี่ยคุณก็ต้องไปดูไง
เป็นเกม เรียกได้ว่าทุกคนจะไปเอารถมาใช่ไหม
ทุกคนได้รถกลับมาหมดแม้กระทั่งนี่อันนี้กำลังจะมีเพลงของตัวเอง
จริงเหรอ
ใช่
จริงๆว่าคุณก๊อฟคุณเป็นผู้จัดการทั้งสี่คนใช่ไหมทำไมคุณรู้รายละเอียดหมดเลย
ผม อย่าใช้คำว่าผู้จัดการ
ใช้คำว่า
คนหักหัวคิว
คนหักหัวคิวโอเคครับฝากผลงานเพลงนิดนึง
ใช่ ครับผม
ก็เร็วๆนี้ครับผมจะมีเพลงชื่อรั้งครับผมทางช่องมาสายคร๊าฟเนาะที่จะลง
นี่
ครับครับ
เราทำเพลงด้วยกันชื่อเพลงรั้งแล้วก็มีเพลงของก๊อตอีกเพลงหนึ่ง
ทั้งหมดด้วย
ใช่
ที่จะเป็น featuring กับมาใส่ครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าจังดุง ใช่
จังดุง
จังดุง
จัง
จังดุงที่แปลว่า
โชว์ได้ไหมโชว์ไหมหรือว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้เพราะจำเนื้อไม่ได้ ใช่
โชว์แล้วก็จำ
ชื่อเพลงว่าจังดุงเป็นเพลงสนุกสนุกจังดุงแปลว่าสุดยอด
อืม
ใช่เราไปรักใครไปรักผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นแม่งจังดุงนี่
ผู้หญิงคนนั้นจังดุง
ใช่
จังดุงคือภาษาอะไรหรือว่าภาษาที่เราคิด
จังดุงคือภาษาตลก
อ๋อภาษาตลก
แปลว่าสุดยอดคล้ายๆกับเฉียด
อ๋อเฉียดก็เป็นจังดุงเพราะว่า
ใช่
เรามาสายครับเราต้องคิดคำใหม่ขึ้นมาเป็นจังดุง
ใช่จริงๆมี สลึมกึ๋ยด้วยอีกอันหนึ่ง ใช่
ทำไมเพื่อนหัวเราะ
สลึมกึ๋ยอันนี้คือก็คือเรา
เข้าใจคนเดียว
เข้าใจคนเดียวแล้วเราก็พูดกันไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวท้ายนี้ให้ฝากผลงานก่อนว่างาน LAST IDOL เนี่ยจะเริ่มแถลงข่าวกันแล้ว
จะเริ่มกันแล้วนะฮะไปฝากผลงาน
ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะมาใส่ครับ
เขาให้ฝากร้านไอดอล
เอาเหรอนึกว่าฝากผลงานด้วย
ฝากผลงานก่อนก็ได้ฝากไอดอล
อ๋อนึกว่า เห็นเมื่อกี้ได้ยินบอกฝากผลงานไว้ด้วยนึกว่าฝากผลงานกับตัวเองแล้วก็ฝากร้านไอดอลด้วยนะครับผม
โอเค
มาเจอกันได้นะครับผมว่าใครอยากมีความฝันก็ตามความฝันได้ที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผม
ใช่ อันนี้ผมงงกับไวเลสเขามากนี่คือ
ทำไม
ทำไมเอ่ย
กะโยนแบบนี้แล้วก็ให้ผมขึ้นไปยืนเดินใช่ไหม
ไม่เป็นสายใยความรู้สึกดีๆที่ส่งให้
ไม่ใช่กายกรรม
ความรู้สึกดีๆแป๊บนึงนะ
แขกรับเชิญ ยังไง
เป็นใครนะประกาศช่องสอง
ไปดูงานด้านในดีกว่าน่าจะเล่นมุกกันวันนี้ก็งานด้านในน่าจะจบพอดีขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
ครับผมฝากมาสายคร๊าฟด้วยฮะ
แต่ก่อนจัง
Search Talk นี่เป็นไง
นี่ชวนท้อหรือชวนแย่งซีนเนี่ยแต่ละคนขอบคุณนะคะมากันอีกหนึ่งวงนะเป็นวงสาวๆสวยมากทุกคนนะกับผลงานเพลงที่เพิ่งเริ่มปล่อยไปสำหรับเพลง วายใช่ไหมสวัสดีครับสำหรับห้าสาววง
เธอร่า
เดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนเลยฮะ
ค่ะสเตฟานีนะคะเทอร่าค่ะ ค่ะมิวสิกเทอร่า เทียนาเทอร่าค่ะ
เบนพี่เบนฮะส่งต่อให้หน่อยฮะไม่ถึงตอนนี้
กิฟเทอร่าค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะเดี๋ยวให้ทุกคนทักทายชาว Search ชวน Talk นิดนึงฮะ
สวัสดีค่ะพวกเราเทอร่าค่ะ
เป็นไงฮะกับการร่วมงานในวันนี้ฮะสำหรับบรรยากาศงานเปิดตัว Last Idol ที่สเตฟานี่ฮะเป็นไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้เกี่ยวกับวงการไอดอลญี่ปุ่นเลยแต่ว่าพอมาวันนี้เราได้เห็นมุมมองของเขาที่เขาพูดออกมาเราก็ได้เข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นแบบไหน ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่นะคะพวกเรารู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสได้แบบว่าเห็นสาวๆในวงการ ไอดอลนะคะก็อยากจะให้ทุกคนแสดงความสามารถให้เต็มที่
จะเห็นเราทั้ง5คนในรายการบ้างไหมหรือว่ายังไงหรือว่าอุบไว้ก่อน
ต้องถามประธานก่อนต้องถามประธานก่อนค่ะ
แต่ถ้าเราไปอยู่ในไลฟ์แล้วเราจะสู้ตายเลยไหม
โอ้แน่นอนค่ะก็อยากจะฝากถึงสาวๆทุกคนนะคะที่ได้สมัคร Last Idol นะคะก็อยากให้สู้ๆให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ
แต่ที่ไม่ต้องรอไม่ต้องสู้กันก็คือ MV เพลง Y ใช่ไหม
ใช่ค่ะ search YouTube เข้าได้เลยค่ะ
บอกเลยว่า
2ndrentertainment ค่ะ
ปล่อยไปแค่1วันแต่กระแสตอบรับดีมากในเรื่องของท่าเต้นเสียงร้องมีเอกลักษณ์มากวันนี้โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับพี่ๆท่อนกลางนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ท่อนกลาง
Surprise and dance ลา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  Surprise and dance ลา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  Dance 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 dance
ตบมือ เล็กๆนี่คือเป็นน้ำจิ้มถ้าอยากดูเต็มๆก็ต้องไปดูใน YouTube ช่องไหนคะช่องไหน
2ndrentertainment ค่ะ
พูดถึงความหมายของวงนี้นิดนึงมันหมายความว่ายังไง
ก็สำหรับสาวๆนะคะที่ทุกข์ใจหรือว่าผิดหวังกับความรักก็อยากให้แบบว่าเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองอยากให้แบบว่าสนุกปลดปล่อยไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปเศร้านานก็อยากให้มาสนุกด้วยกัน
ก็คือออกไปแดนออกไปเต้นกัน
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวฝากผลงานเลยตอนนี้ยังมีเพลงใหม่ไหมจะปล่อยอีกไหมฮะ
เร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีเพลงที่2ของเราออกมาติดตามแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันใช่ไหมฮะฝากนิดนึง
ใช่ ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง IG Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ 2ndrentertainment ค่ะ Search ชวน Talk
โอเคพอพี่ๆทำแล้วก็คือดูเป็น girl group ที่ถูกหลักถูกควรมากอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพี่ๆด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละดีฮะ
เราเจอตัวจริงแล้ว
มา
ครับ
โอเค
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
นี่เป็นอะไร vlog เหรอหรือว่า
เป็น special อ่ะโชว์หนึ่งเพลงเลยมาถึงหน้างานแล้ว
Search ชวน
สวัสดีทักทายชาว Search ชวน Talk ก่อนน้องเบน
สวัสดีครับ เบนซ์ณัฐพงศ์ครับหรือว่า bbenzalert นั่นเองวันนี้ก็ special นะ special แหละ
special บอกว่าแต่ก่อนเรานั่งคุยกันฮะไป1 ชั่วโมงเต็มๆเลยแฟนคลับบอกว่าคุยอะไรกัน
เฮ้ย เพลินมากเลยนะวันนั้นอะ
มันคุยอะไรกันแล้วตอนนี้เราจะยืนคุยกัน1 ชั่วโมงไหม
สงสารตากล้องด้วยค่ะ
อยากคุยไหมนะ
ทีมงานบอกว่าสงสารตากล้อง
แต่ก็เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
ยืนคุยตอนนี้ให้จบดีกว่าไหมเพราะงานแถลงข่าวด้านในจะเริ่มแล้วสำหรับ
ได้
Last Idol เป็นไงฮะวันนี้มาร่วมงาน
ก็ชมเลยครับทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเต้นเก่งแล้วก็ร้องเก่ง
เราเห็นเบนซ์ร้องเก่งแล้วเต้นเก่งไหม
เต้นเก่งไหม
อ่ะไปตึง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 ไปตึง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 ไปตึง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  โอเคก็
เก่งไหมสเต็ปเท้าอะไรกัน
เก่ง step ครับแค่รู้แค่นี้ก็อ่ะ โอเค
ตึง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 
พอเบนซ์มันตลกไปแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรา
เมื่อกี้เขาแบบสวยๆกันโทษนะ
มา Search ชวน Talk กันเถอะอ่ะตอนนี้ผลงานเพลงของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้ยฉันเขินครับ Thank you very much ก็ตอนนี้ก็เกือบล้านแล้ว
เกือบล้านแล้ว
นิดนึง นะครับอยากที่จะได้มีคนรู้จักบ้าง4 ล้านวิวครับช่วยๆกันนะครับปั่นวิวเรานะครับbbenzalert Official ครับฝากกด subscribe ด้วยขอแค่
คนละหนึ่งวิว
หนึ่งที
คนละหนึ่งที subscribe เขา
subscribe นะครับสองทีไม่เอานะครับ
เอางี้ไหมเราแบบว่าสมัครอีกหลาย account เลยแล้วก็ไปกดติดตามจะได้ขึ้นไวๆ
จำรหัสไม่ได้พี่ต๊อบ
ไม่กดติดตามแล้วก็ทิ้งไปเลยไง
ครับ
Last Idol Thailand อยากเห็นอะไรฮะน้องเบนซ์
อยาก มีเก่งทางด้านเต้นเนี่ยมาโชว์ความสามารถในเวที Last Idol นะครับทุกคนเนี่ยมีความเก่งเป็นของตัวเองนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองชอบ สู้ๆกว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องมีความพยายามและตั้งใจนะครับอดทนนิดเดียวเราก็จะไปถึงฝันได้สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่จะมาประกวดนะฮะ Last Idol ให้มีความฝันก็ต้องทำฝันให้สำเร็จ
ใช่ ใช่ครับ
ก็มาร่วมสมัครกันแล้วก็มาฝึกฝนไปด้วยกันนะฮะ Last Idol ใครจะเป็นใครก็ต้องรอติดตาม
ใช่
ตอนนี้ฝากถึงแบตเตอรี่ของ Alert หน่อยฮะ
แบตเตอรี่ของเลิฟทุกคนครับก็ นะฮะเชียร์ Last Idol ด้วยนะครับแล้วก็เชียร์เบนเลิฟด้วยนะครับ
เบนไอดอลเคยได้ยินเปล่าเคยรู้จักหรือเปล่า
เบนไอดอลครับได้เหมือนกันนะ
ก็ได้นะเบนไอดอลนะ อ่ะก่อนไปเบนวันนี้เรามาทำท่าสดๆร้อนๆเลยที่นี่เลยเหมือนจะพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วหรือเปล่าใช่ไหมโอเคถกสองมือด้วย
S
สองมือด้วยทุกคน
S สวยปะ
ไหน
เฮ้ย
ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน อยากได้ S แบบมีขาด้วยอะแบบ S อะมีขา ไม่ใช่ S แบบเนี้ยแบบอย่างเงี้ย โอ้โห ยากไปเหรอ
เราก็ยากเกิน
โอเคอ่ะ search ชวน Talk เลย
ครับ อันนี้โอเค
search
อ๋อ
ถามก่อนอันนี้ซ้อมหรืออะไรทำไม
ซ้อมครับซ้อม
มันอ๋อตกกระจายดูไม่มีแรงเลย
โอเค
ซ้อมถึงพรุ่งนี้เลยไหมเบน
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
เราแซวเก่ง
อ่ะ
search ชวน Talk นั่นแหละครับ
โอเคขอบคุณนะน้องเบนเดี๋ยวแบบอาทิตย์หน้าเรามา search กันใน IG ไหม
ได้
ยินดีตลอดนะเพราะว่าน้องเบนจะไม่ไปถ่ายซีรีส์ใดๆแล้วใช่ไหมเราจะมา talk กันทุกวันเลย
ทอกันทุกเดือนนี่เรานัดกันทุกเดือน
ทุกเดือนเราบอกแล้วทุกคนพูดเลยว่าผมจะมาทุกเดือนครับ
search นะครับ search กับชวน Talk กับทุกคน
เดี๋ยวให้น้องเบนนะฮะไปดูบรรยากาศในงานข้างในสำหรับ Last Idol นะฮะ ขอบคุณฮะ